สวัสดีครับ วันนี้นะครับ จะพามาดูไผ่ปักกิ่งนะครับ ช่วงนี้คือช่วงเดือนเมษายนนะครับ วันที่ ยี่สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับ ปีนี้ยังไม่มีฝนตกสักครั้งเลยนะครับ นี่นะครับ ที่อื่นอาจจะมีตกบ้าง แต่ที่นี่ไม่มีนะครับ ยังไม่ตกเลยนะครับ ดินยังแห้งนะครับ อากาศยังร้อนระอุนะครับ ทีนี้จะพามาดูไผ่ เนื่องจากอะไรครับ เนื่องจากที่ผมได้ให้น้ำให้ปุ๋ยไปแล้วว่ามันตอบสนองไหม มาดูนะครับ ให้น้ำไปได้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ ช่วงนี้ก็ ยี่สิบ เมษายนแล้วนะครับ อ่ะ ก็เริ่มแทงหน่อขึ้นมานะครับ เห็นไหมครับ นี่ หนึ่งเดือนนะครับนี่นะครับ เริ่มแทงหน่อมาแล้วเห็นไหมครับ นี่เห็นไหม เริ่มมาแล้วนะครับ หน่อเยอะอยู่นะครับ นี่นะครับ อ่า ไผ่นะครับ ปักกิ่งแสดงว่ามีการตอบสนองต่อน้ำนะครับ ต่อปุ๋ยดีอยู่นะครับ ผมให้ทั้งปุ๋ยยูเรียนะครับ สูตร สี่หกศูนย์ศูนย์ แล้วก็ปุ๋ยคอกคือขี้หมูแล้วก็ขี้วัวนะครับ นี่นะครับ ก็จะเห็นว่ามาดูครับ นี่ตอนแรกๆเขาจะแตกแหนงพวกนี้มาก่อนนะครับ นี่ เริ่มทยอยออกแล้วครับ นี่เริ่มแทงมาแล้วใช่ไหมครับ นี่เห็นไหม นี่นะครับ เริ่มมาแล้ว นี่นะครับ หนึ่งเดือนนะครับนี่ ถ้าให้น้ำก่อนหน้านี้นะครับ ช่วงเดือนมกราน่าจะให้ น่าจะได้กินหน่อแล้วแหละนะครับ ตอบสนองต่อน้ำต่อปุ๋ยดีนะครับ นี่เห็นไหมครับ หน่อใหญ่นะครับ นี่กำลังแทงหน่อออกมานะครับ นะครับ นี่ ข้างล่างนะครับ สามหน่อเรียงกันเลยนะครับ นี่นะครับกำลังแทงมาแล้วนะครับ อันนี้คือไผ่ปักกิ่งนะครับ นี่ขนาดว่าแรงมากนะครับ นี่ร้อนมากเลย ยังสามารถให้หน่อได้นะครับ แต่เราต้องให้ปุ๋ยด้วย น้ำด้วยนะครับ อันนี้คือผมรดน้ำอยู่ทุกวันนะครับ ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ มีนาคมมาเป็นต้นมารดน้ำทุกวัน บางวันรดสองครั้งนะครับ บางวันรดสองครั้งนะครับ นี่นะครับ บางวันรดสองครั้ง ถึงได้เห็นอย่างนี้นะครับ ทีนี้มันจะมีอีกกอหนึ่งนะครับ ที่ดูแลปฏินะครับ ให้น้ำเหมือนกัน แต่นะครับ แต่ไม่ได้ให้ปุ๋ยนะครับ มาดูกอนี้บ้างนะครับ นี่นะครับ กอนี้ผมก็รดน้ำเหมือนกันทุกวันนะครับ กอนั้นให้ กอนี้ก็ให้นะครับ กอให้เช้าเย็น กอนี้ก็เช้าเย็นเหมือนกัน แต่กอนี้ไม่ไม่เห็นหน่อที่แทงขึ้นมาเลยนะครับ นี่ไม่มีหน่อที่แทงมาเลยเห็นไหมครับ ไม่มีเลย อ่ นะครับไม่มีหน่อเลย เนื่องจากว่า กอนี้นะครับ ผมไม่ได้ให้ปุ๋ย ไม่ได้ใส่ทั้งปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยเคมีนะครับ ไม่ได้ให้ปุ๋ยเลยนะครับ ที่ทำอย่างนี้เพราะว่าต้องการ พิสูจน์ว่า มันจะให้ผลยังไงระหว่างให้น้ำเฉยๆ นะครับไม่ได้ให้ปุ๋ย กับกอนี้ ที่ให้ทั้งปุ๋ยและน้ำนะครับ พิสูจน์นะครับอยากให้อยากรู้นะครับก็เลยทำอย่างนี้นะครับเปรียบเทียบกัน สรุปแล้วคือ กอที่เราให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ ก็จะตอบสนองนะครับ ดีนะครับนั่นคือการแทงหน่อออกมานะครับนี่ ก็เริ่มแทงมาแล้วไหมครับ นี่ นะครับ กอนี้ก็เยอะอยู่นะครับ แทงหน่อมาเยอะอยู่นะครับ พวกนี้ก็กำลังแตกออกมาเห็นไหมครับนี่ตุ่มๆนี่นี่กำลังเริ่มออกมาแล้วนะครับทีนี้ต้องให้น้ำตลอดเลยครับ เพื่อให้หน่อไผ่ช่วงนี้นะครับหน่อไผ่ช่วงนี้ ราคาดีมากนะครับ มีเท่าไหร่ก็ขายไม่พอครับเห็นไหมครับ นี่กำลังขึ้นมาแล้วนะครับตัวปูติปิอยู่เห็นไหมครับ นี่เห็นไหมครับ กอนี้นี่ขี้เลเลยังสามารถแทงหน่อมาได้ตั้งสามหน่อเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมจะให้ปุ๋ยอีกครั้งนะครับเพื่อกระตุ้นให้มัน แตกหน่อได้เร็วขึ้นนะครับหน่อมันเจริญได้เติบโตได้เร็วขึ้นนะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่หน่อนี้ใหญ่มาก อันนี้คือไผ่ปักกิ่งนะครับ แรงๆนะครับยังสามารถให้หน่อขนาดนี้นะครับ นี่ช่วงเดือนเมษายนนะครับนี่ปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ ไม่มีฝนตกสักครั้งเลยตั้งแต่ปีนี้มานะครับแต่ก็สามารถที่ให้หน่อได้ถ้าเราให้น้ำนะครับ ให้น้ำอย่างเดียวไม่พอนะครับ ต้องให้ปุ๋ยด้วยนะครับ ให้ทั้งปุ๋ยคอกแล้วก็ปุ๋ยเคมี ปุ๋ยเคมีแล้วก็ให้ปุ๋ยสูตร สี่สิบหกศูนย์ศูนย์เลยครับ นะครับนี่ ผมให้ไปครั้งเดียวนะครับยังไม่ให้อีกเลยนะครับ เพิ่งให้ไปครั้งเดียวนะครับ เดี๋ยวจะให้อีกเดียวเพื่อกระตุ้นให้มันเจริญเติบโตนะครับ อ่ะสำหรับคลิปนี้ก็เอามาฝากแค่นี้ครับผม นะครับสวัสดีครับ